อ้าว ไปไหนมาล่ะมะลิ มาหาลุงนักปราชญ์แต่เช้าเชียว มีอะไรหรือเปล่า
ลุงนักปราชญ์เมื่อวานมะลิได้ยินชาวบ้านพูดกันถึงเรื่องน้ำท่วมฉับพลัน หมายถึงอะไรเหรอคะ
ที่แท้ก็อยากรู้ความหมายของคำว่าน้ำท่วมฉับพลันนี่เอง มาเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
น้ำท่วมฉับพลัน Flash Flood เป็นสภาวะน้ำท่วมที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน เนื่องจากการเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วของปริมาณน้ำจำนวนมาก ที่เคลื่อนที่จากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ทำให้ระดับน้ำในลุ่มน้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้ามาท่วมพื้นที่ ซึ่งมักเกิดขึ้นหลังจากฝนตกหนักไม่เกิน 6 ชั่วโมง และมักเกิดบริเวณที่ราบหุบเขา ซึ่งอาจจะไม่มีฝนตกหนักบริเวณนั้นมาก่อนเลย แต่มีฝนตกหนักมากบริเวณต้นน้ำที่อยู่ห่างออกไป หรืออาจเกิดจากเขื่อนพัง เนื่องจากน้ำท่วมฉับพลันมีความรุนแรงและเคลื่อนที่ด้วยความรวดเร็วมาก โอกาสที่จะป้องกันและหลบหนีจึงมีน้อย ดังนั้นความเสียหายที่เกิดจากน้ำท่วมฉับพลันจึงมีมากทั้งแก่ชีวิตและทรัพย์สิน ในชุมชนที่เป็นพื้นที่เสี่ยงเกิดน้ำท่วมฉับพลัน ประชาชนต้องคอยสังเกตสภาวะอากาศอยู่เสมอ และคอยติดตามการประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาเพื่อรีบอพยพไปในที่ปลอดภัยได้ทันเวลา